กศน.ตำบลท่ายางอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันวรรณีแสงสุริครูกศน.ตำบลท่ายางขออนุญาตพูดความเป็นมาของกศน.ตำบลท่ายางเลยนะคะ ดิฉันเป็นครูกศน.ประจำกลุ่มมาก่อนกศน.ตำบลท่ายางเดิมทีอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางคอยในปีพ.ศ. 2539 แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ในวัดท่ายางเหนือเมื่อปี 2548 เดิมทีอยู่อาคารหลังเก่านะคะแล้วก็อาคารเดิมเนี่ยนะคะเทศบาลตำบลท่ายางเป็นผู้ต่อเติมให้ในงบประมาณ 280,000 หลังจากนั้นอยู่มาเป็นเวลา 10 กว่าปีก็อาคารก็ชำรุดทรุดโทรมแล้วย้ายมาอยู่หลังนี้นะคะในปี 2563 ซึ่งได้งบประมาณมาจากพ่อหลวงนะคะพ่อหลวงเจ้าวาดวัดท่ายางเหนือเป็นผู้สนับสนุนอาคารหลังนี้นะคะใช้เงินประมาณ 500,000 บาทค่ะแล้วก็ได้ทำการเปิด ที่อาคารหลังใหม่นี้ในภาคเรียนที่ 2/2563 แล้วก็ภาคเรียนนี้ค่ะ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ครบถ้วน ที่ตั้ง พิกัด บุคลากร ชื่อ เบอร์ติดต่อของหัวหน้า ลิงก์ เว็บไซต์ ข้อมูลสาธารณูปโภคในการจัดการเรียนรู้จำนวนผู้ใช้สื่อสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ข้อมูลบุคลากรกศน.ตำบล ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบล มีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการ มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการ แก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็น จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นเสร็จตามกำหนด มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการ รายงานผลการดำเนินการตามแผนปฏิบัติและจัดทำแผนในระดับ DMIS กศน.ตำบลท่ายางมีนักศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 100 คนม.ต้น 39 คนม.ปลาย 61 คน รวมทั้งสิ้น 100 คน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และ on hand ความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิเคราะห์ศักยภาพ สำรวจความต้องการของผู้เรียน จัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์จัดการเรียนรู้ออนไลน์ทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและแจ้งให้ผู้เรียนรับทราบ ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป ผู้เรียนที่คาดว่าจะจบ ที่เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ผู้เรียนทั้งหมดที่อยู่ในภาคเรียนนั้นมี username และ password บันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีเวลาของผู้เรียนบัญชีเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน มีการรายงานกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นอย่างน้อย2กิจกรรม มีการวิจัยชั้นเรียนของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนมีสุขภาวะทางกายและทางสุนทรียภาพ ผู้เรียนทั้งหมด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผู้ที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ 2/63 ต่อเนื่อง 4 ภาคเรียนจำนวน 8 คน ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคในภาคเรียนที่ 2/63 มีนักศึกษาทั้งสิ้น 100 คนขาดสอบ 10 คนคิดเป็นร้อยละ 90 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับมีจำนวนผู้เข้าสอบ 90 คนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 2.00 คิดเป็นร้อยละ 67 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย จำนวน 33 คน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมจำนวน 50 คน มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายร้อยละ 51 ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่า การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชน ผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ตั้งเป้าหมายไว้ 340 คน สามารถดำเนินการได้ 395 คน เกินค่าเป้าหมาย ความสำเร็จของการจัดโครงการกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน จัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรม ประเมินความพึงพอใจ จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน มีการติดตามผลผู้เข้าร่วมกิจกรรม ความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมกับภาคีเครือข่ายนิเทศติดตาม ประเมินผลในการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายกศน.ตำบลท่ายางได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนโครงการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน งานการจัดการขยะกศน.เว้า ด้านคุณธรรมจริยธรรม มีวินัย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ศรัทธาในวิชาชีพ มีความรับผิดชอบในวิชาชีพ ด้านความคิด สร้างสรรค์และความรู้ความสามารถจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมและเข้าถึงความต้องการของผู้เรียน จัดทำแผนการเรียนรู้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีความหลากหลายทันสมัย และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องมีเทคนิคการประชาสัมพันธ์ ความพึงพอใจของผู้เรียน ด้านที่ 2 Good Place Best Check In จากการที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในกศน.ตำบลหลังใหม่ในภาคเรียนที่ 2/63 นี้เองนะคะ ทั้งครูและนักศึกษากศน.ก็ได้จัดทำป้ายกศน.ตำบลท่ายาง แล้วก็ทำสวนหย่อมทั้งหมดที่เห็นเนี่ยเป็นฝีมือของนักศึกษากศน.ตำบลท่ายางนะ มุมสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต มุมอาเซียน มุมสินค้าและผลิตภัณฑ์จากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนค่ะ มุมส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง มุมส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนและมุมกิจกรรมนันทนาการด้านต่างๆให้กับคนในชุมชนค่ะ มุมส่งเสริมการอ่านและก็เป็นมุมพักผ่อนหลังจากจัดการเรียนการสอนค่ะ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือการศึกษาต่อเนื่องหรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัยมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องการศึกษาตามอัธยาศัยมีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น จัดกิจกรรมการเรียนรู้มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น มีการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กล้วยตากคุณย่า มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ บูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการออกแบบจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชนความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุมและโดยคำนึงถึงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรมแต่ละพื้นที่จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เครือข่ายในระดับพื้นที่มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมนิเทศ มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีภาคีเครือข่ายที่ได้รับรางวัล การจัดส่งเสริมสนับสนุนจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบล
กศน.ตำบลท่ายาง ซึ่งเทศบาลตำบลท่ายางก็ได้สนับสนุนในเรื่องของ ครุภัณฑ์และวัสดุการศึกษาให้กับทางกศน.ในแต่ละปี และก็ประกอบกับ ในส่วนของครูของกศน.ก็ได้มามีส่วนร่วมกับเทศบาลตำบลท่ายางในกิจกรรมต่างๆของเทศบาลตำบลท่ายางตลอดมาโดยเฉพาะคุณครูนีนะคะซึ่งเป็นที่เรียกชื่อเล่นกันของครูนีนะคะก็มีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็อัธยาศัยดีแล้วก็เข้าได้กับองค์กรต่างๆในเขตเทศบาลตำบลท่ายาง
กศน.ตำบลท่ายางนี่ก็ พยายามที่ว่าจะให้ความรู้ในประชาชนทุกกลุ่มนะคะแต่ว่าในส่วนของ ที่รับผิดชอบอยู่นะคะก็เป็นกลุ่มอสมนะคะ ก็จะได้ให้ความรู้ในเรื่องการประกอบอาชีพเพราะว่าอาชีพเสริมต่างๆนะคะก็จะมีความประทับใจนะคะ ของกศน.ตำบลท่ายางมากนะคะที่ว่าทำให้การทำงานระดับตำบลของเราตำบลท่ายางเนี่ย ได้ราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ
ที่ เข้ามาโดยรู้จักกับกศนก็คือผ่านโรงเรียน ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท่ายางซึ่งก็ได้จอยกับกศนฉะนั้นอาชีพอะไรที่ทางกศนแนะนำและเราก็เข้าไปช่วย
ที่ตั้งใจจะส่งเสริมสนับสนุนให้การ ช่วยเหลือกับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ตำบลท่ายางตรงนี้นะเนื่องจากว่าเห็นความสำคัญของผู้เรียนเห็นความสำคัญของความตั้งใจทำงานของครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะครู วันนีหรือเรียกท่านครูนีนั้นก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นเต็มที่ บางครั้งในทำงานทุ่มเทอย่างมากบางทีก็ ถึงกับมาค้างที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนี่เลยรวมกับนักเรียนมาร่วมทำงานบางทีงานมากๆนะ
มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง นำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดีเพื่อการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลอง การพัฒนามาใช้ แนวทางการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยี
สวัสดีค่ะ ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การเรียนการสอนของกศน.ท่ายางนะคะ ก็จะกศน.ท่ายางจะสอนให้เด็กมุ่งเน้นพัฒนา ในหลาย ๆ ด้านนะคะ ก็จะ ใช้การเรียนการสอนเพื่อที่จะให้เด็กนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ อย่างเช่นการทำโครงงานนะคะ โครงงานเรื่องนี้จะเป็นสิ่งประดิษฐ์เครื่องรดน้ำต้นไม้แนวตั้งค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาส ใช้กระบวนการกลุ่มแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ โดยฝึกทักษะการคิด การแก้ปัญหา และความมีเหตุผลค่ะ ค่ะ เป้าหมายเชิงปริมาณนักศึกษากศน.ตำบลท่ายางนะคะ เชิงคุณภาพนักศึกษาจะทำโครงงานได้อย่างถูกต้อง ผลการดำเนินงานนะคะ โครงงานเครื่องประดิษฐ์รดน้ำต้นไม้แนวตั้ง นักศึกษาให้ความร่วมมือในการจัดประกวดโครงงานให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองค่ะ สังคม สถานศึกษา ความสวยงาม ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะ ผู้เรียนมีโอกาสใช้กระบวนการกลุ่มแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ โดยฝึกทักษะการคิด การแก้ปัญหา และความมีเหตุผล ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมอย่างสงบสุขค่ะ
กศน.ตำบลท่ายางขอขอบคุณคณะกรรมการในการประเมินกศน. 5D พรีเมียม